เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงค่ะรวบหนุ่มคุยโวนะคะ หลังจากก่อเหตุฆ่า2ศพค่ะ และหลบหนีสุดท้ายไปไม่รอดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ไปจับกุมได้ค่ะซุ้มไก่ในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ค่ะ แต่ว่าก่อเหตุในพื้นที่ของร้านคาราโอเกะของสุราษฎร์ธานีค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมนายวันชัยอายุ 37 ปี ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณเลี้ยงไก่ชนในพื้นที่ของอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ หลังจากทางพนักงานสอบสวนของสภ.ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งเหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิตบริเวณร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต1รายคือนายอัครเดชและมีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายไพฑูรย์จากการสอบพยานในที่เกิดเหตุ6ปากให้การสอดคล้องกันว่านายวันชัยผู้ต้องหารายนี้พร้อมกับนายพานุที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้ได้มานั่งดื่มภายในร้านคาราโอเกะจากนั้นมีกลุ่มของผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่ภายในร้านด้วยพร้อมกับทางพนักงานเสิร์ฟอีกจำนวน2คนก่อนที่เวลาต่อมาทางผู้ต้องหาจะมีการเรียกพนักงานเสิร์ฟในร้านมาเก็บเงินหลังจากนั้นพยานเห็นนายวันชัยผู้ต้องหารายนี้ชักอาวุธปืนขึ้นมาและยิงผู้เสียชีวิตทั้งสองคนทันทีซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าปมสังหารอาจจะมาจากเหตุหึงหวงพนักงานเสิร์ฟภายในร้านซึ่งหลังจากก่อเหตุทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายพานุได้ก่อนและต่อมาทางตำรวจทางหลวงได้มีการจับกุมตัวนายวันชัยซึ่งหลบหนีมาประกอบอาชีพรับจ้างเลี้ยงไก่ชนและพักอาศัยอยู่กับภรรยาใกล้เคียงกับสถานที่ที่ถูกจับกุมโดยเจ้าตัวยังคงพูดจาโอ้อวดเล่าอ้างว่าตัวเองเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาก่อนก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะมีการจับกุมตัวแต่นายวันชัยให้การปฏิเสธจึงมีการควบคุมตัวส่งสภ.ไชยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป